วิธีใช้กฏดึงดูด แจ๊ก แคนฟีลด์ EP 14 ลงมือทำ ลงมือปฏิบัติ กวาดความคิดและอารมณ์ลบที่ยังเหลืออยู่ทิ้งไป กวาดความสงสัยออกไปให้หมด แล้วลงมือทำทุกๆวัน ทำทุกวัน ในสิ่งที่จะผลักดันคุณไปหาจุดหมายและการบรรลุความฝัน ความฝันถูกส่งต่อไปเป็นความจริงได้เพราะการกระทำ แล้วการกระทำก็ก่อรูปความฝันขึ้นอีกครั้ง และการพึ่งพาซึ่งกันและกันนี้ก่อให้เกิดรูปแบบแห่งชีวิตขั้นสูงสุด บางครั้งแรงกระตุ้นจากลางสังหรณ์ของคุณจะเบาบางมาก และพวกมันอาจจะดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกับความฝันของคุณ แต่ถ้าคุณตามมันไป ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างมหัศจรรย์ โดยตั้งอยู่บนความปรารถนาของคุณ คุณจะถูกนำทางไปบนเส้นทางอันแสนวิเศษ แห่งการเปลี่ยนแปลง การเติบโต และความสำเร็จ เส้นทางนี้อาจจะดูแตกต่างจากเส้นทางที่คุณจินตนาการไว้ จงเรียนรู้ที่จะเชื่อตัวตนที่ลึกซึ้งกว่าของคุณ จงเรียนรู้ที่จะเชื่อในกระบวนการนี้ จงเรียนรู้ที่จะเชื่อในเบื้องบนและจักรวาล ดังนั้น จงเตรียมตัวที่จะลงมือทำ ไม่เพียงแต่ตามขั้นตอนที่ดูมีเหตุมีผล แต่จงลงมือทำในสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนน้อยกว่าด้วย ความศรัทธาและเต็มใจที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ และความเชื่อในความปรารถนา โดยรับรู้ว่าจักรวาลจะสนับสนุนความพยายามของคุณ การลงมือทำใดๆนั้นก็คือการขยายขอบเขตของความเชื่อและความศรัทธาอย่างมีเหตุมีผล ถ้าคุณไม่เชื่อจริงๆว่าบางสิ่งบางอย่างเป็นไปได้ คุณก็จะไม่ลงมือทำอะไรเลย ความคิดนั้นคือดอกไม้ที่กำลังเบ่งบาน คำพูดคือการแตกหน่อ การกระทำคือผลไม้ที่อยู่เบื้องหลังกระบวนการนี้ จำไว้โดยผ่านกฎแห่งการดึงดูด จักรวาลจะให้ทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อบรรลุเป้าหมายของคุณ คุณจะดึงดูดทรัพยากรที่จำเป็น ความคิดและผู้คนจะเข้ามาในชีวิตคุณ ทุกอย่างที่คุณต้องการอยู่ที่นั่น กำลังรอคุณร้องขอมันอยู่ ทุกสิ่งที่คุณต้องการ ก็ต้องการคุณเช่นกัน แต่คุณต้องลงมือทำเพื่อให้ได้มันมา จักรวาลต้องการให้คุณประสบความสำเร็จ จงคาดหวังว่าความต้องการทุกอย่างจะถูกตอบสนอง คาดหวังคำตอบสำหรับทุกปัญหา และคาดหวังความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆระดับ เต็มใจที่จะลงมือทำทั้งภายในและภายนอกในการสร้างชีวิตในฝันของคุณ คุณต้องมีระเบียบวินัยเพียงพอที่จะทำกิจวัตรประจำวัน ซึ่งต้องสอดคล้องกับอนาคตที่คุณปรารถนา สังเกตว่าพลังงานของคุณต้องการไปในทางไหน ไม่ใช่คิดเอาเองว่ามันควรไปทางไหน ทำบางอย่างเพราะมันให้ความรู้สึกที่ถูกต้อง ไม่ใช่เพราะมันมีเหตุผล จงติดตามแรงกระตุ้นแห่งจิตวิญญาณไป กอดจุดมุ่งหมายและวิสัยทัศน์ที่คุณได้สร้างขึ้นสำหรับอนาคตของคุณไว้ให้แน่น และเป็นเจ้าของมันด้วยตัวตนทั้งหมดของคุณ รักษาให้ทุกๆการกระทำของคุณสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายที่สูงของคุณ อย่ากลัวแต่จงสนุกไปกับมัน และเต็มใจที่จะรับความเสี่ยงบ้าง จงไขว่คว้าดวงดาว และระลึกอยู่เสมอว่าคุณได้รับแรงสนับสนุนจากทุกๆทาง ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจในทิศทางแห่งความฝันและความปรารถนา เชื่อว่ามันไม่เพียงเป็นไปได้ แต่เชื่อว่ามันกำลังดำเนินการอยู่เท่านั้น ถ้าคุณมีความกล้าที่จะเริ่ม คุณก็จะมีความกล้าที่จะสำเร็จ